สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าเทพมนตรีชี้จะเชื่อได้อย่างไร พี่โทนี่จะกลับมารับโทษติดคุกมันขัดกับนิสัยตัวเอง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายเทพมนตรีริมปพยอมซึ่งเป็นนักเทววิทยาได้โพสต์ข้อความลงไปใน Facebook นะครับโดยบอกว่าผมจะเชื่อยังไง แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เทพมนตรีบอกว่าอย่างนี้ครับพี่โทนี่เนี่ย เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน สมมุตินะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดพี่โทนี่เนี่ยกลับมาจริงๆถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะได้เห็นกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ ได้เห็นตรรกะได้เห็นเหตุผลที่จะทำให้พี่โทนี่เนี่ยอยู่อย่างนักโทษหรือว่าอยู่อย่างมหาเศรษฐี คำว่าคุกมีเอาไว้ขังคนจนเนี่ยคงจะเชื่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าครั้งนี้ ต้องเรียกว่าเป็นระดับมหาเศรษฐีแสนล้านแล้วคนที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีพวกเราทั้งผองเนี่ยจะได้เห็นโทนี่ติดคุกส่วน หนทางที่จะเป็นองคมนตรีแบบที่กองเชียร์เขาอยากจะเห็นเนี่ยมันมืดมนแน่นอนครับ เพราะว่าขัดกับรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ คุกมีเอาไว้ขังมหาเศรษฐีพี่โทนี่ก็จะถูกจารึกชื่อลงในประวัติศาสตร์ อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ด้วยซ้ำไปที่ติดคุกนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะหนีไปไม่ว่าจะเป็นรัฐบุรุษอาวุโสอย่างปรีดีพนมยงค์หรือว่าจอมพลป.พิบูลสงครามที่ลี้ภัยก็ตาม นี่คือเหตุผลที่มันขัดกันกับนิสัยของพี่โทนี่ครับ ผมยังเชื่อนะครับ ถ้ากระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยเดินหน้าทำงานอย่างเป็นระบบด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยนะครับ พี่โทนี่จะกลับมารับโทษติดคุกผมก็จะยกย่องสรรเสริญท่าน ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะให้อภัยท่าน ถ้าทำอย่างนี้นะครับ